ระดับประเทศแต่ยังไม่ได้ตัวเลย อย่ารูเดิมแล้วนี่หว่า ผมได้ปลาเปลือกไม้มา โอ้ยสวย งัดไว้งัดไว้ งัดไว้ สัตว์ พี อี ห้าเยี่ยกลัวคันหักดีดโดนกุ้ยไหม นาแย่งผม
เอ้า
มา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 
เปียกเลย
วิธีช้อนปลาเออ
ยังไง ยังไง
ถ้าไม่งั้นแม่ไม่กัดไม้นี้ไม่เสร็จผม